สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานฟ้าฝนนะครับในหน้าหลักนะครับ ในหน้าหลักเนี่ยถ้าด้านบนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาเราเปิดแอปนี้ขึ้นมาเนี่ยระบบจะ detect นะครับว่าเราอยู่ เขตหรือว่าอำเภออะไรนะครับ ยกตัวอย่างนี่จะเป็นประเวศกรุงเทพมหานครนะครับทางขวาจะเป็นรูปโปรไฟล์ซึ่งเปลี่ยนได้นะครับรูปโปรไฟล์ กดเมนูอื่นๆด้านล่างขวานี่นะครับเข้าไปปุ๊บจะมีเมนูโปรไฟล์อีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูทางซ้ายด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นที่เขียนว่า ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับที่เป็นอุณหภูมิปัจจุบัน นะครับแล้วก็จะบอกอุณหภูมิต่ำสุดก็คือ L เนี่ยนะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดของวันนี้นะครับก็คือ H นะครับ แล้วก็มีรูปเมฆแล้วก็มีจุดสามจุดด้านล่างเนี่ยก็คือฝนตกเบานะครับก็น้อยกว่า สองจุดห้า มิลลิเมตรต่อชั่วโมง กรอบด้านขวาบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่เป็นรูปดวงอาทิตย์เนี่ยนะก็จะคือจะบอก เวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับถัดลงมาที่เป็นรูปเข็มทิศนะครับก็จะบอกความเร็วแล้วก็ทิศทางลม นะครับในที่นี้ก็คือ สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับตัว N นี่คือหมายถึงว่า จะบอกว่าลมเนี่ยนะครับมาจากทิศเหนือ นะครับก็คือพัดจากเหนือลงใต้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าลูกศรเนี่ยก็คือสีเขียวเนี่ยชี้ลงใต้ นะครับด้านขวาเนี่ยก็จะบอกว่าอัตราฝน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความชื้นสัมพัทธ์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความกดอากาศ หนึ่งพันเก้า นะครับ พันกับเก้านะครับมิลลิบาร์ นะครับ ด้านล่างจะมีแถบอยู่สองแถบนะครับแถบบนเนี่ยก็คือพยากรณ์รายชั่วโมง นะครับพยากรณ์ล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้เราสามารถที่จะสไลด์ดูได้ นะครับเป็นรายชั่วโมง นะครับก็จะด้านบนจะมี เลขชั่วโมงอยู่นะครับเป็นเวลาชั่วโมงอยู่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิแล้วก็เป็นสภาพอากาศนะครับส่วนแถบด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพยากรณ์อากาศรายวัน นะครับล่วงหน้าสูงสุดเจ็ดวันนะครับก็สไลด์ดูได้ นะครับก็จะเป็นข้อสรุปนะครับของแต่ละวัน นะครับอย่างถ้าเป็นก้อนเมฆนะครับแล้วก็มีจุดสามจุดก็คือฝนตกเบานะครับต่ำกว่า สองจุดห้า มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเป็นก้อนเมฆแล้วก็มีขีดสามขีดด้านล่างเนี่ย นะครับอันนี้คือตกปานกลางนะครับ แล้วก็ต่ำถัดลงมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีจุดสีฟ้านะครับและมีตัว ไอ เนี่ยถ้าเป็นฟ้าฝน plus กับฟาร์มเนี่ยนะครับสามารถที่จะดูพยากรณ์อากาศเป็นรายชั่วโมงของแต่ละวันได้นะครับก็เราก็กดที่ปุ่มสีฟ้าปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะบอกนะครับผลการพยากรณ์อากาศรายวันนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ทราบว่าฝนตกนะครับในวันนั้นจะมีฝนตกนะแต่ถ้าเราต้องการที่จะทราบว่าฝนตกเวลาใดนะครับเราสามารถที่จะมาดูรายละเอียดเป็นรายชั่วโมงได้ นะครับก็สามารถที่จะกดได้ในแต่ละวันนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์สำหรับ plus กับ farm นะครับ ทีนี้ด้านล่างนี้ก็จะมีเมนูอื่นๆนะครับซึ่งจะแนะนำต่อไปในคลิปถัดๆไปนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรา มีการเพิ่มอำเภอนะครับหรือพิกัดหรือฟาร์มไว้นะครับเราสามารถที่จะสไลด์ดูนะครับพิกัดอื่นๆหรือฟาร์มอื่น หรือว่าอำเภออื่นๆได้นะครับเนี่ยครับก็คือสไลด์จากขวามาซ้ายนะครับ สไลด์ดูได้ นะครับก็คือถ้าเป็นฟ้าฝน plus เราสามารถที่จะดูเป็นรายพิกัดได้ที่เราเพิ่มไว้ นะครับถ้าเป็นฟ้าฝนฟาร์มนะครับเราสามารถที่จะดูเป็นรายแปลงนะครับที่เราเพิ่มไว้ได้นะครับในส่วนของการเพิ่มฟาร์มหรือว่าเพิ่มพิกัดหรือเพิ่มอำเภอเนี่ยนะครับจะแนะนำในในคลิปถัดไปนะครับ ทีนี้เวลาเราดูผลการพยากรณ์อากาศเนี่ยในส่วนที่ควรที่จะต้องดูประกอบนะครับด้วยก็คือข้อมูลจากดาวเทียม นะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นภาพรวมนะครับให้เห็นว่าลักษณะฝนเป็นอย่างไรปัจจุบันเป็นอย่างไรเมฆเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็การเคลื่อนตัวในอนาคตเนี่ยที่เราพยากรณ์ไว้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งฟีเจอร์ของเรื่องของการดูจากดาวเทียมตรงนี้เนี่ยนะครับก็ใช้ได้ในฟ้าฝน plus กับฟาร์มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับเป็นรายพิกัดรายแปลงหรือรายอำเภอเนี่ยนะครับก็คือเรามีอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับในเชิงในเชิงตำแหน่งแล้วก็เวลาได้เล็กน้อยนะครับเช่นในเชิงเวลาเนี่ยนะครับอาจจะบวกลบหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ควรที่จะดูลักษณะสภาพอากาศจากดาวเทียมเนี่ยประกอบนะครับว่าเมฆอยู่ตรงไหนนะกลุ่มฝนอยู่ตรงไหนจะเคลื่อนตัวเข้ามา ในบริเวณที่เราอยู่นะครับในเวลาใดนะครับ กับอันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ